เออเว้ย โอ้เย่ <laughs> โอ้ยแว่นเฮียหาขวเอาเรื่องป้องไปครับผมในกิจกรรมใหม่ เอ็ม พี ห้า ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเป็นของแหร่นะผมนะเดี๋ยวผมจะมาซูมใหม่พี่น้องป้องไปได้รับส้มกันมาเบิดเท่าไหร่นะโอ้โห เพชรผมมีอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสาม เพชรจดไว้นะมือนี้ครับที่มาซูมเอาทั้งไอวอลแล้วก็ skin ปืน เอ็ม พี ห้า นะฮะ เอ็ม พี ห้า กับสาวขาใหญ่วนเลยว้าวเดี๋ยวสาวขาใหญ่ถือปืนนะมาดิซูมก่อนดิครับซูมกดไลค์จักให้ข่อยได้บ้างนะครับผมกดไลค์ครับไปปรากฏขอให้เกียร์แบบมหาศาลเข้ม คักๆเลย สวยมิตรเมียเขา ผาขาวอยู่เลยค่าดวงใกล้น้อยแขววังบ่ จักแล้วมันก็วองสุตู่ได้ป่ะ ซูมโหลดมาพี่น้องซูมเลยนะ สมบัติตำนานเกมต่อสู้ Free Fire X Street Fighter นะขันซุ่มซุ่มฟังพิเศษเนี่ยมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับซุ่มธรรมดาเนี่ยบ่ลดแพงเอาซุ่มพิเศษเลยผมจัดพิเศษนะครับเออ สวยแบบว่ารวยเกิน สวย โอ้โห ฮะ เอาคือส่งซาซาได้หรอบ่ อีกสองครั้งการันตีได้รับ เอา เตี้ย เอาได้แล้วเตี้ยเอียง เอา เอาได้แล้วแล้ว เอา เอาแล้วแล้วแม่เอาเว้ยคือไปแท้ เอาแล้วแล้วเว้ยมาบอกข่อยว่ามันแล้วเร็วป่ะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ แสดงในล็อบบี้ด้วยถือดิเอาแล้วแล้วแบบเพื่อแป๊บเดียวไม่เอาบ่บ่มีรุ่นบ่มีอย่างเลยคนจะตื่น เออแล้วพี่น้องได้แล้วนะผมนะ สวยนะไปเบิ่งไอวอก่อนนะผม ไปเบิ่งไอวอก่อนนะ ไอวอนะครับใส่ละ โอ้ไอวอ skin ไอวอมีสามสิบหกอ่ะ สวยเอ้ยใส่อันนี้ดีกว่าบาสเกินเกินไอดีมูลค่าแปดแสนนั่นเนี่ย นะฮะแม่น รับจ้างซักส่งส่งไหนจนมีเงินมาเติมเอาเจ้าว่า เออ นะสู้ๆเลยพี่น้อง ใส่ละ เอส เอ็ม จี นี่พี่น้องสวยนะ เมืองเมืองพวกเราจะจะจะปั๊บปั๊บปั๊บ เบิร์ดจากเพชรแล้ววะนะเดี๋ยวคำนวณก่อน เดี๋ยวคำนวณเพชรผมมีอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสามลบหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ห้าร้อยยี่สิบห้าเท่ากับเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดเพชรนะผมเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดเพชรได้บ้างนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดเพชรเจ็ดเก้าแปดนะครับเจ็ดเก้าแปดได้ทั้งไอซ์วอร์เว้ยคือมาโฟกันล่ะเออเจ็ดเก้าแปดได้ทั้งไอวอร์ได้ทั้งสกินปีนปืนนะผมนะโอ้โหซุปเจ้าเบิร์ดเท่าไหร่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกกันเด้อโอ้เย่ตึงจัดว่ะ สวย เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดโอ้เย่ ห้าขวบ ยี่หลี